สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนคือครึมๆ เนี่ย ตัดหญ้าให้งัว เบิ่งพี่น้อง หญ้า มันตัดให้งัว อันนี้ตัดใส่ถุงขายส่งให้ลูกค้า เบิ่งพี่น้อง เลี้ยงงัวแล้วบ่มีป่าหญ้าอุกอั่งใจแท้ๆ ตอนนี้น้ำบาดาลบ่ได้ใช้ เพราะว่าฝนตกดุ เบิ่ง เบิ่งหญ้า หญ้านี่มีเทิงหญ้าขน เทิงหญ้าแพงโกลา ผสมผสานกันพี่น้อง นี่แปลงนี่เป็นหญ้าที่ปลูกใหม่ แล้วก็มันมีหญ้าปน เฮาเลยตัดออก เพื่อสิให้มันเกิดใหม่ เบิ่งเลขา เลขา <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ใส่ดูเลขา <laughs> เลขาเหงื่อแตกเหงื่อแตน เอาหญ้าขึ้นรถพี่น้อง เอาหญ้าขึ้นรถที่เอาไปให้เด็กๆ ในคอกเด้ ซุมื้อนี่ใส่ในคอก เพราะว่าคอกเฮาแล้วแล้ว เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิเอาหญ้าไปให้งัว หญ้าให้งัวมื้อนี้ มื้อนี้ได้หญ้าหลาย เลขาเป็นผู้ขับรถ ช่วงปิดเทอมเขาต้องมาซอยพี่น้อง ว้า วัยรุ่นเขาใส่ท่อ เพื่อจะมันได้ยินเสียงดัง <laughs> อ้าว อ้วน โอ้ย สะออนหญ้าพี่น้องเลย หญ้าเขียว เดี๋ยวเขาสิขึ้นไปเอาหญ้าให้งัวละ ตอนนี้เขากำลังขนหญ้าไปให้งัว พี่น้องหาลางคนเพิ่นก็ว่า คือบ่ปล่อยมันกินโลด สาเหตุที่บ่ปล่อยเพราะว่าหนึ่ง เฮาคุมงัวยาก แล้วที่สอง ถ้ามันย่ำแล้วหญ้าเฮาก็บ่เกิด เอาที่สบายใจคือเฮาขังบริเวณมันแล้วก็เอาเข้าไปในห้างให้กิน แล้วก็มีเดิ่นให้ย่างก็โอเคแล้วพี่น้อง เลี้ยงงัวบ่ต้องไปเลี้ยงยาก นี่คือเดิ่นบริเวณที่เฮาขังงัวไว้ ประมาณ 3 ไร่ 4 ไร่ เขาฮู้จักว่าเขาสิได้กินหญ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งงัวเพิ่นดีใจ พากันแล่น แล่นสิไปเข้า เพื่อสิรอกินหญ้า เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ดอกพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ ข้างล่างก็สิเป็นบ่อ บ่อน้ำ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้หญ้าเต็มฮาง มื้อนี้หญ้าเต็มฮางพี่น้อง เวลาเขากินหญ้าเนี่ย เขาก็สิมีเพลงฟัง เพราะว่าขนาดคนแม่นบ่ เข้าร้านอาหารจังซี้ เขาก็ฟังเพลงแล้วก็จิตใจมันก็เบิกบาน เฮาเลยหาเพลงมาให้เด็กๆ ฟังนำ เจ้าของก็คลายเมื่อยนำพี่น้อง เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวแบบบ่ต้องเครียด บ่ต้องซีเรียส ถ้ามีหนึ่ง ป่าหญ้า สอง โรงอาหารของเขา แล้วก็เรือนนอน ส่วนอื่นๆ เฮาก็สิพยายาม อันได้ไปซื้อปูนขาวมาแล้ว เดี๋ยวโรยฆ่าเชื้อ โสดนะ โอ้ย เป็นตาเต้นเนาะ อยากให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ดูบรรยากาศร้านอาหารไร่ชูมี <laughs> ไร่ชูมีเปิดร้านอาหารให้เด็กๆ ม่วนไปนำพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ล่ะเป็นช่วงที่ข้อยมักที่สุด เพราะว่าเห็นงัวกินหญ้า ตอนตัดหญ้าก็เมื่อยธรรมดา บ่เป็นหยัง ได้มาเต็มรถแล้วก็โอเค วันนี้น้องแพรบ่มา อ้าว คลิปนี้ร่าเริงในหัวใจ <laughs> เอ้ย ดูบรรยากาศร้านอาหารไร่ชูมีของน้องวัว ถ้ามักก็ติดตามนะพี่น้อง เกษตรมั่วซั่ว ติดตามให้ทันว่ามื้อนี้หรือมื้ออื่นหรือวันต่อๆ ไป สิลงอีหยังให้เบิ่ง เพราะว่ามันเป็นเกษตรมั่วซั่ว